คือบรรยากาศช่วงเช้าเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ของเช้าก็ร่าเริงดีนะคนมันเยอะ แต่ช่วงนี้ก็มาเรื่อย
เห็นว่ามีร่างทรงเดินทางมาจากจังหวัดไหนฮะ
ๆมาจากอุดรครับ เขาลง
เป็น
เขาลงใน ห้าศูนย์สี่ ล่างห้าเก้า เขาก็กลับเลย
มาทำพิธีนานไหม
ไม่ครับแป๊บเดียวประมาณสักสิบนาทีได้มั้ง
อืม เหรอผู้หญิงหรือผู้ชายร่างทรง
ผู้ชายครับ
ชาวบ้านอยู่กันเยอะไหม
เยอะครับเยอะ
พอได้เลขก็เฮเลยดิ
ครับในเล็กก็หุ้มเลย
ฮะ
เขาลุ่มเลย
เหรอ เลขอะไรนะขออีกที
เลขห้าศูนย์สี่ ล่างเก้าห้า ครับแค่นี้เขากลับเลย แค่นี้เนาะ
ไก่ แปดแน่แปดเจ็ดอะแน่ไก่สิบเพาะอย่าว่า
ไก่เล็กแปด
เอออันนี้อันนี้ตรงนี้เห็น
เออไก่แปดอย่าว่าเออ
เหมือนเก้าไอ้ เก้าศูนย์สาม อันนี้เก้าศูนย์สามเนี่ย
ส่วนเลขนะครับ ส่วนเลขหลักกิโลนี่ก็ยังมีนะครับ มีเลขสองสองหกแล้วก็เลขแปด แล้วก็เลขแปดแล้วก็เลขเจ็ดนะครับสองสองหกแล้วก็เลขแปดแล้วก็เลข แปดอีกแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ
ยายมีอะไรเลย เอ๊ะแล้ววันนี้นึงมาจะด้วยบินมาให้เลย
ที่นี่ตลาดจอมปลวก
เจอไหมตา
ครับ
เป็นไงเมื่อวานคนเยอะไหม
เจอบ่อยเจอทุกวันในเลขเนี่ย
เจอทุกวันเลย
ครับผม ไม่รู้จะออกตัวไหนก็ไม่รู้เลยครับผม
ครับแล้วแต่โชคใครโชคมันเนาะบุญวาสนาใครบุญวาสนามันแล้วกันนะครับ
ครับแล้วแต่โชคใครโชคมันครับ ครับผม จับดูบนโลกมันเอาไหน
สองสองหกก็สวยครับ
หน่อยเจ้า
ครับ
ไม่เห็นอะไรเลย
เลยนะครับเพื่ออ่าทาง ทาง คน
จับปืนเหล็กแปดมวย
ก็กดนะครับกดติดตาม Khon Surin TV แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อจะได้รับโชครับลาภด้วยกันนะครับ เห็นบอเห็นตัวใดนอ สาธุสาธุ ปากเนาะยายเนาะ
จ้า
ผมเห็นยายนี่แหละคนจะได้รับโชครับลาภใหญ่
จ้า
ยายเห็นตัวไหนก็บอกกันนะห้ามโกหกนะ
ไม่ต้องโกหกบอกเลย
ไม่ต้องโกหกกันนะบอกตรงๆเลย
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เงินเรา
ไม่ใช่เงินเราเอาเจ้ามือให้หมดเลย
เอา เจ้ามือให้หมดให้มันเจ๊งเลย
ให้มันเจ๊งไปเลยเจ๊งไปกันข้างหนึ่งเลย
จ้ะ เจ๊งให้ยายมีเงินจ่ายเลย
ไม่มีเงินจ่ายเลย
<laughs> มานั่งอยู่
สนับสนุนนะครับสนับสนุนการซื้อหวยรัฐบาลนะครับผม
ยายชอบจ้ะ
อ่ะยายชอบตัวไหนก็เอาเลยเด้อยายเด้อ
ยายกำลังดูค่ะ
กำลังดู
กำลังชมดูอยู่ยังไม่เห็นอะไรเลยลูก
ว่า อืม
เอาให้สุดๆไปเลยยาย
เอาให้สุดฟ้าเลย
แบ่งกันด้วยนะ
จ้าสาธุให้ถูกไปซื้อ
สาธุสาธุ
จ้าขอให้ข้าพเจ้าเหมือนอย่างเขาพูดไปเถอะเขาลำเขาลือ
ให้เขาให้ยายร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไปเลย
อย่า จะจะมาบอกมาถวายที่นี้
ครับหลักกิโลมีสองสองหกแล้วก็มีแปดครับ
ไป
แล้วก็มีแปดอีกข้างหนึ่งแล้วก็มีเจ็ดครับ
ย้ายเจ็ดอยู่ข้างใน
นี่เจ็ดอยู่ข้างนี้ครับยายนี่
ไหน
นี่เลขเจ็ดนี่
โอ้ปากกาหนึ่งยาว
นี่เลขเจ็ด
ตรงนี้ซ้ายใช่ไหม
ตรงนี้ซ้ายฝั่งทิศทิศใต้เหรอ
เออ ที่ใต้หรือเขาซื้อเลขอาจารย์เขาให้เขาไม่แต่ให้ทางนี้ไปทางนี้นะ
อ่า อ๋อให้ทางนี้ไปทางโน้น
คำด่าทางนู้นมาทางนี้นะ
อ๋อ
ยายเคยถูกมาแล้ว
ยายเคยถูกมาแล้ว
จ้ะพูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะ
อ๋อ ครับครับ
พูดจริงเลย
พูดจริงๆเลยยายเคยถูกมาแล้วนะครับ
เคยถูกมาแล้ว
ต้องให้อ๋อผู้คนนะครับตอนนี้กำลัง
บางคนเขาก็ ซื้อมาทางนี้
มาเยอะเลยนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนคนจะมาเยอะนะครับผมขอส่องให้คุณผู้ชมนะครับได้ชมก่อนเนาะ
จ้ะ
ก่อนจะมาเยอะเดี๋ยวผมขอขอส่องก่อนขอส่องก่อน
อันนี้เลขเลขวันนั้นบอก
ส่องให้ให้ให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนตอนเช้าเช้า อ๋อยายเห็นเลขเจ็ดบ่
จ้ะ
อ๋อ ดูดีๆยายดูดีๆเดี๋ยวรับโชครับลาภด้วยกันบอกด้วยนะ
เดี๋ยวดูก่อน จ้ายายไม่โกหกหรอกบอกว่าจะเห็น
ขอให้จะเห็นเถอะ
รวนได้ไม่เห็นเนี่ยเท่านั้น
อืม ยายได้อะไรมาเนี่ย ยายน้ำแดงเข้าไปถวายเลยครับ นี่ธูปเทียนแล้วแต่สิหยอดเด้อ แล้วแต่สิทำบุญครับผมแล้วแต่สิทำบุญครับ
เนี่ยนางฟ้าเห็นไหมเนี่ย
เออเลขสามกับเลขแปดมันคือกันน่ะ อืม
ไปจัดไปกับพูดอะไร
ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย โอ้นี่นะครับผู้คนกำลังไหลมาอีกแล้วนะครับมาหลายแล้วมือนี้เริ่มมาแล้วครับ ผู้คนก็เริ่มมาเยอะแล้ว ขอโชคขอลาภนำกัน
อัดไว้ให้เลยเอาตัวนี้ อัดเลยไม่ได้ทายเลยอัดเลยเลย
ตัวน้อยเจ้าหน่อยเนี่ยนะให้ไปเลย ไหนกินโตมหน้าด้วยนี่
นะ
นี่ ไอ้เขียนตอนหนังสือเอาไว้นี่ห้าสี่สี่
บอ เลขนี้นานแล้วนะเลขนี้ตัวนี้นานแล้วครับ
นานแล้วบอก
ครับเลขตัวนี้เนี่ยผมเห็นนานแล้ว
อืม แต่ไม่เคยเห็นนะเพิ่งมานี่แหละ
แต่ว่าเลขเจ็ดมันดังเนาะเจ็ดแปดนี่ดังเนาะ
เออ
ดังอันเบิดแล้ว
อ่านมาแล้ว
อ๋อเจ้ามือไม่ยอมขายเนาะเจ้ามือบ่ขายนะครับ
ขาย
เจ้ามือไม่ขายนะครับสำหรับเลขเจ็ดแปดนี้ แถวๆนี้นะครับไม่ยอมขายแล้ว กลัวกันแล้วกลัวกันไปหมดแล้ว กลัวกันไปหมดแล้ว เจ็ดแปดนี่กลัวแล้ว ครับ
วันนี้
ใส่
เนี่ย
ซองเบิงซองเบิง
สี่มานี่
ดวงใครดวงมันเนาะโชคใครโชคมัน ยายนี่บอกว่าเห็นชัดแหงเนาะ แปด เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด ใส
สี่ สี่เออเห็นสีแดงๆเนาะ
สีแดงแดง
อืม สี่
เอาเข้าไปดูครับเข้าไปดูเข้าไปดูระวังลื่นนะครับระวังลื่นนะครับ
สี่
ระวังลื่นนะครับ ระวังลื่นเด้อสาธุสาธุก็แบ่งบุญด้วยกันนะครับ สาธุ เอาเข้าไปดูนะครับเข้าไปดู ไหนสีแดง สาธุใกล้ๆจะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ใกล้จะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับส่วนเลขเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดนี่ก็อั้นกันทุกที่แล้ว อั้นกันไปหมดแล้ว ใส่ ซองเบิงซองเบิง
สี่มานี่
ดวงใครดวงมันเนาะโชคใครโชคมัน ยายนี่บอกว่าเห็นชัดแหงเนาะ แปด เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด ใส
สี่ สี่เออเห็นสีแดงๆเนาะ
สีแดงแดง
อืม สี่
เอาเข้าไปดูครับเข้าไปดูเข้าไปดูระวังลื่นนะครับระวังลื่นนะครับ
สี่
ระวังลื่นนะครับ ระวังลื่นเด้อสาธุสาธุก็แบ่งบุญด้วยกันนะครับ สาธุ เอาเข้าไปดูนะครับเข้าไปดู ไหนสีแดง สาธุใกล้ๆจะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ใกล้จะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับส่วนเลขเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดนี่ก็อั้นกันทุกที่แล้ว อั้นกันไปหมดแล้ว เอาไม่ให้ดูนู่นให้ดูนู่น
คุยเนาะ คุย
เอ้ย
ได้เลขเจ็ดตัวได้เลขเจ็ดตัวได้เลขห้าตัวได้เลขสี่
เลขเจ็ดเลขห้าเลขสี่
ได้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 ก็สอกเบาไกลไกลไกลเออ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 ไกลเออไกลไกลเออถ้าโป้ได้ชัดได้ชัดได้ได้โป้ไอ้โป้ชัดมาไกลเออไกลโป้ชัดมาไกล
ครับตัวไหนครับ ห้าสี่ เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าสี่เหรอ เดี๋ยว
ป่วยเข็ดคิดนัง
เจ็ดห้าสี่เลย
มาใหม่แล้วครับเจ็ดห้าสี่ขึ้นมาใหม่แล้วครับ
นี่เหมือนเจ็ดเจ็ดศูนย์สามเนาะเจ็ดศูนย์สามไหน
ไอ้สอบเบาแล้วแล้วไป เออ ก็ให้สอบสอบได้
เอ้ยนาฟ้าเอ้ยเจ็ด
ไม่สอบได้สอบชัดอะไร จะสอบเบาแล้ว
เจ็ดซอกกระเมา
ก่อนเจ้าชมอัด
สาธุสาธุเออเอา
เมียนำเบียจานั่นเนี่ยเพราะ
เออเออขอให้โชคให้หมาน
มันเจ้าไม่ไม่
ตัวไหนตัวอะไรจะสอหะสอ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 ลังแล้ว
เจ็ดเหมือนเจ็ดหกสี่เนาะ
อ่า เอายายนี่อยู่บ้านอะไรเนี่ยแหละ
ไหน อ๋อนี่อยู่บ้านบ่อจ้ะ
บ้านบ่อระหว่าง
บ้านบ่อน้ำใสจ้ะ
ระหว่างบ้านบ่อน้ำใสกับบ้านตรึมเนาะ
จ้ะ
อยู่ระหว่างกลางเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่ตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
อันนี้จะ
อ่า
อ่าอันนี้เจ็ด เจ็ดเจ็ด
บ้านหนองหินด้วย
ไอ้
นี่ข้างหน้านี่หนองหินเนาะ
เจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่เลย
หนองหินแล้วก็ระหว่างบ้านหนองหินบ้านตรึม
เออบ้านตรึมบ้านบ่อ
อ๋อ อ๋อครับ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 
บ้านตรึมบ้านบ่อ
ครับถ้าใครจะมาก็มาได้นะครับอยู่ที่ อ่าบ้าน ระหว่างบ้านตรึมบ้านหนองหินนะครับอยู่ที่ตำบลตรึม ครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ห่างออกจากศรีขอมาประมาณสิบห้าโลได้เนาะ ฮะ อ่าสิบห้าโลนะครับออกจากศรีขอมาประมาณสิบห้าโลนะครับ ออกจากศรีขอมาประมาณสิบห้าโลนะครับออกจากศรีขอมาวิ่งมาทางอำเภอสำโรงทาบนะครับถนนสองสองหกมาที่อำเภอสำโรงทาบแล้วก็แวะเข้ามาที่ตำบลตรึมนะครับ เนาะ อ่ะถ้าใครจะมาดูก็มาดูได้นะครับ
อันนี้คือเหมือนสาม
ก็จะให้คุณผู้ชมมาชมด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะให้ชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศสดๆในตอนนี้นะครับที่ บ้าน ระหว่างบ้านตึมบ้านหนองหินนะครับ หลักกิโลนำโชค จอมปลวกถูกมาแล้วนะครับ ถูกมาแล้ว สิบเก้า งวด งวดต่อไปงวดที่ ยี่สิบ นะครับ งวดที่ ยี่สิบ นะครับ ลุ้นๆไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะได้โชคอีกไหมนะครับสำหรับงวดที่ ยี่สิบ ผมคิดว่าคุณอ่าพี่น้องคงได้โชคอีกนะครับ ก็สาธุสาธุด้วยกันนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆมันๆกันทุกๆคนกันแล้วกันนะครับ